คิดมีสมองเป็นของตัวเอง เขาจะบ่ฟังเพ้อ เขาจะบ่เชื่อเพ้อ เขาจะใช้วิจารณญาณในการตัวเอง คนไทยหลายคนก็ฉลาด คนไทยหลายคนก็ดี และก็คนไทยบ่แม่นจะเป็น FC เอาเข้าสมองเลย ข้อยบ่ได้เว้าคนไทยเบิดซุคน ข้อยจะเว้าคนไทยเฉพาะคนที่ติดตาม มาว่าข้อยเว้าแต่คนไทยหลายสิบล้านคน ข้อยบ่ได้เว้า FC สาวลาวบ่ฮอดแสนเท่านั้น ข้อยบ่ได้รวมคนไทย ข้อยก็ฮักคนไทยคือกันนะ
กราบสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้น้องตรีก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ มาขึ้นมาพูดเรื่องกระแสดราม่าที่เกี่ยวกับสาวล่าลำตะคองนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็มีกระแสดราม่ามากันแบบ โอ้โห แบบกระหึ่มมาเลยนะคะ ทัวร์ลงเป็นแถวเป็นแถวเลยนะคะ สำหรับสาวลาวที่มาออกมาว่าให้คนไทยว่าโง่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเขาออกมาชี้แจงเขาว่าเขาไม่ได้พูดว่าคนไทยทั้งประเทศนะคะ แล้ว FC คนไทยว่ายังไงนะคะ เขาว่าแต่ FC สาวล่าลำตะคอง ที่เป็น FC สาวล่าลำตะคองนะคะ เขาออกมาอธิบายและมาเคลียร์ปัญหานะคะ แต่ขอบอกว่าขึ้นชื่อว่า FC คนไทย เขาก็คือหมายความว่าเขาคือคนไทยอยู่แล้ว น้องต้องไปแยกแยะคำพูดนะคะ น้องต้องไปแยกแยะ ถ้าน้องจะตอบคอมเมนต์ไหนก็ให้น้องไปพูดเจาะจงตรงคอมเมนต์นั้นที่เขาเขียนมาด่านะ ที่เขาเขียนมาว่าน้อง ก่อนน้องจะไปว่าให้เขาว่าเขาเขียนอะไรมาด่าน้อง น้องต้องไปดูว่าน้องได้ไปด่าใครไว้ไหม การที่เราเป็นสื่อหรือว่าการที่เราเป็นยูทูบเบอร์ หนึ่ง เราต้องยอมรับเรื่องคำติชมคำด่า เพราะว่าคนทั้งร้อยหรือว่าคนหลายๆคน เขาไม่สามารถที่จะชอบเราได้หมดทุกคน คนเรามีทั้งคนรักแล้วก็มีทั้งคนเกลียด เราต้องมองในมุมนี้ เราจะมองข้ามภาคส่วนไหน สิ่งไหนดีเราก็เก็บไว้ สิ่งไหนไม่ดีเราก็เอามาพัฒนา หรือว่าสิ่งไหนไม่ดีเราก็มองข้ามไป พี่ก็เจอเหมือนกันนะ คอมเมนต์ที่หยาบๆคายๆที่เขาด่ามา แต่ว่าพี่ก็ยอมรับว่า แต่ว่าเอื้อยก็ยอมรับเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ไปด่าผู้ใดก่อนดอกเนาะ ก็บ่ได้ไปด่าผู้ใดก่อน แต่ว่าการเฮ็ดคลิปของเอื้อยก็เฮ็ดคลิปแบบท่องเที่ยวทั่วๆไป แต่ขนาดนั้นก็ยังโดนว่า โดนด่า โดนสารพัด แต่ไม่เคยเอาเก็บมาคิด แต่ไม่เคยเอาสิ่งไหนที่เป็นคอมเมนต์ที่ว่าแนะนำให้เราปรับปรุงแก้ไข เราก็ปรับปรุงแก้ไขไป การที่มีคอมเมนต์มาด่านะ หนึ่ง น้องไปด่าเขาก่อน นะสองคือคำแนะนำของเขาอยากให้เราทำคลิปให้ดีขึ้นนะสองนะสามคือเขาอยากให้เราทำแนวทางให้ถูกต้องนะให้ถูกต้องหรือว่าให้มียอดวิวขึ้นเยอะๆน่ะก็คือเป็นคำติชมแล้วก็มองในแง่บวกคือเขามาให้กำลังใจเราเพราะว่าเขาจะติดตามเราทุกคลิปทุกคลิปนะเขาจะติดตามเราทุกคลิปถึงแม้ว่าเขาจะด่าแต่ว่าเราก็มองข้ามไปนะคะแต่เราก็ได้ยอดวิวเหมือนเดิมนะแล้วก็วันนี้นะคะน้องตีจะนำคลิปที่น้องเขาเอาน้องเขามาชี้แจงว่าน้องเขาไม่ได้ด่าคนไทย <laughs> แต่ด่า FC คนไทยของสาวล่าคำลำตะคองนะคะทุกคนเราต้องแยกแยะให้ดีนะคะเราต้องแยกแยะให้ดีแต่ว่าสำหรับน้องตีเองจะด่าใครก็ไม่สมควรด่าจะเอาเรื่องใครมาพูดก็ไม่สมควรเอามาพูดโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวนะโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวเรื่องของคนอื่นอย่างเงี้ยเรื่องส่วนตัวอย่างที่ให้ดูนะคะให้ดูคลิปที่น้องเขาชี้แจงกันก่อนนะคะมาค่ะทุกคนดูเลยนะคะ
เพราะคนที่เป็น FC อีล่าลำละครนะ คนที่เป็น FC อีล่าลำละครบ่ได้แมนว่าคนไทยทั่วประเทศจะเป็น FC อีล่าลำละครนะทุกคนนะขอว่าคำหยาบเอิ้นอีกก็ได้เพราะว่ารุ่นน้องนะที่คนไทยบางคนที่บอกเข้าใจว่าค่อยด่าคนไทยทั้งประเทศบ่แมนนะเพราะว่าคนไทยมีจักกี่ล้านคนเขามักสาวลาแค่ 10% นะเจ้าอย่าไปขึ้นว่าโทไทยเขาสิมักสาวล่าไดมักอีเฮ็ดหยังมักเลิงเลยฮ้องเพลงกะเสงเพนสิมาว่าว่าฮ้องเพลงดีฮ้องเพลงดีบ่ได้ส่วนหลายเป็นคนไทยเบิ่งแมนคลิปส่วนหลายเป็นคนไทยเบิ่งแต่บ่แม่นว่าคนไทยทุกคนสิมักสาวล่าสิ่งที่ค่อยเว้าเฉพาะคนที่เป็น FC สาวลาและก็คนที่เป็น FC สาวลาแล้วมาด่าคอยนะสิ่งที่ค่อยเว้าคือนั้นคนที่เป็น FC สาวลาและคนที่เป็น FC สาวลามาด่าคอยเนี่ยคือพวกโง่ที่ค่อยเว้าแบบนั้นนะคอยและ
นางว่าแรงขนาดเลยนะคะทุกคนแรงมากเลยนะแรงมากๆเลยเป็นคำพูดที่หยาบคายมากๆนะสำหรับน้องตีเองฟังก็โอ้โหคำพูดแบบนี้ไม่น่าจะพูดออกมาเลยนะคะไม่น่าจะพูดออกมาแบบเป็นสื่อเลยนะแบบนี้มันไม่ใช่เลยนะคะแบบนี้นะสำหรับความคิดของน้องตีนะถึงเขาจะมาพูดว่าคุณไม่สวยอย่างง้นอย่างนี้เนาะหน้าตาไม่ดีนะสำหรับน้องตีเองก็ช่างเขาเถอะเพราะว่าเราเองก็ คิดซะว่าเราเองก็ไม่น่าจะสวยสำหรับเขาแต่เราสวยสำหรับคนที่เขารักเราก็แล้วกันแค่นี้ก็พอนะคะทุกคนนั่นแหละสำหรับน้องตีเนาะน้องตีก็เลยติชมมาบางคนก็ว่าคิ้วนะทำไมไม่ไปขีดบ้างนะคะคิ้วทำไมไม่ไปแถบ้างนะคิ้วเขาเรียกว่าคิ้วใหญ่เนาะอยู่ลาวอันนี้แต่อยู่ไทยเขาเรียกว่าอะไรน้องตีก็ไม่รู้เนาะนั่นแหละค่ะดังก็แมบนะเขา ตีชมน้องตีมานะดังก็แมบคิ้วก็ดกนะใหญ่ก็ใหญ่ทำไมไม่ไปทำคิ้วทำตาทำจมูกบ้างจะได้สวยๆน้องตีขอตอบเลยนะคะสวยไม่สวยนะคะ <laughs> สวยไม่สวยแต่ตีก็มีแฟนที่คนที่เขารักตีเขาพอใจในสิ่งที่ตีมีเขาพอใจในสิ่งที่ตี มีในรูปลักษณ์ภายนอกอัน เป็นแบบนี้นะคะเขาไม่ได้ต้องการแบบให้ตีไปรีไซเคิลนะคะนั่นแหละค่ะก็ หลายคนก็ติมานะคะแต่น้องตีก็กลับขอบพระคุณนะคะสำหรับคำติชมเพื่อไปแก้ไขกับพัฒนานะคะโอ้การที่จะไปทำคิ้วก็เสียเงินเยอะนะ การที่จะไปทำจมูกก็เสียเงินเยอะเหมือนกันเสียดายเงินเอาเงินให้ลูกเรียนต่อดีกว่านะคะใช่ไหมคะทุกคนนั่นแหละค่ะ งั้นเราไปดูคลิปกันต่อนะคะ
นะ สิ่งที่ข้อยเว้าคือนั้น คนที่เป็น FC สาวล่าและคนที่เป็น FC สาวล่ามาด่าข้อยเนี่ย คือพวกโง่ที่ข้อยว่าแบบนั้นนะ ข้อยและกับพวกที่เขาบ่ได้มาติ่งสาวล่า คนที่เขาบ่ได้มาเป็น FC สาวล่า เขาบ่ได้ฮ้อนตัวคือพวกเจ้านะ เขาบ่ได้ฮ้อนตัวคือพวกเจ้า แล้วก็มีช่องหนึ่งออกมาเว้าว่า ถ้า สิโทรไปบอกผู้ใหญ่
เรื่องการฟ้องร้องนี่มันก็เป็นเรื่องสิทธิของเขาเพราะว่าคุณไปพูดให้เขาเสียหายหายหรือว่าเจ้าไปว่าให้คนอื่นเขาเสียหายโดยการตีแผ่ออกสื่อการตีแผ่ออกสื่อเป็นพูดเรื่องแบบ เรื่องส่วนตัวของเขานะเรื่องส่วนตัวของเขาโดยการไปตีแผ่ออกสื่อมันเหมือนว่า คุณไปวิจารณ์เขานะเจอข้อหาวิจารณ์เลยนะคะตรงนี้นะเท่าที่น้องตีรู้เนาะนั่นแหละค่ะแต่ว่าเรื่องกฎหมายไทยนี่น้องตีก็ไม่แข็งสักเท่าไหร่ก็บางอันก็รู้บางอันก็ไม่รู้นะคะก็มีพี่ๆ FC หลายคนก็แนะนำมาหลายๆอย่างนะคะก็ระวังนะคะระวังจะหมดตัวถ้าไม่มีเงินเสียให้เขาอาจจะติดคุกได้นะแต่สำหรับน้องสาวคนนี้น้องตีว่าเขาน่าจะอยู่ที่ประเทศลาวนะคะเขาน่าจะอยู่ประเทศลาวแต่ว่าน่าจะเคยมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเพราะสำเนียงการพูดภาษาไทยน้องก็ซัดอยู่นะคะน้องก็ได้อยู่นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราฟังคลิปต่อไป
สิโทรไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ว่าถ้าผู้เลือกเอามาเว้าเรื่องสาวล่า เพื่อไป ฟ้องเอาเงินเลยคนละ 300,000 300,000 300,000 เดี๋ยวคิดใหม่ คนที่เป็นกระแส คนที่จะเป็นศิลปินนะ มันทั้งมีคนมักแล้วก็คนบ่มัก มีทั้งคนที่ดีแล้วก็บ่ดี คนที่มักเจ้าเขาก็มัก ถ้าคนที่เขาเป็นจะดังอีหลีนะ มันบ่ดราม่าขนาดนี้ดอกนะ ซุมมักก็มักไป ซุมบ่มักก็บ่มักไป ຊິໄດ້ຮູ້ວ່ານິໄສຄົນມັນເປັນແບບເລີໄງນະ. ຄົນລາວບໍ່ສະໜັບສະໜູນຄືກໍບໍ່ເປັນເພີເນາະ. ຊຸເຈົ້າສະໜັບສະໜູນໄດ້ບໍ່? ກໍໄດ້ ແລ້ວແຕ່ຊຸເຈົ້າຈະສະໜັບສະໜູນ ເພາະວ່າຊຸເຈົ້າເປັນ FC ກໍແລ້ວແຕ່. ແຕ່ທີ່ຂ້ອຍເຍອະມາເວົ້າມາແກ້ຄື ທີ່ຂ້ອຍເວົ້າວ່າຄົນໄທໂງ່ ເພາະຄົນທີ່ຕິດຕາມອີຫຼ້າເປັນ FC ອີຫຼ້າ ແລະມາດ່າຂ້ອຍ. ຄົນເຮົາມັນມີສິດອອກມາເວົ້ານະ. ເຈົ້າກຳລັງເປັນກະແສ ເຈົ້າກຳລັງຈະໄປເປັນສິລະປິນ. ເຈົ້າຂຶ້ນເວທີ ຕໍ່ໄປເຈົ້າຍັງຊິຫາກິນກັບປະຊາຊົນ ເຈົ້າຍັງຊິຫາກິນກັບທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງເຈົ້າ ທຸກຍອດໄລເຈົ້າ ເຈົ້າກໍໄດ້ນຳຄົນເບິ່ງນະ. ຊິບໍ່ມີຄົນວິພາກວິຈານບໍ່ນະ? ສຽງບໍ່ດີກໍຄືບໍ່ດີນະ. ແລ້ວກໍນັກຮ້ອງໄທບາງຄົນກໍສຽງດີດີ ແລະກໍຄົນປະເທດດຽວກັນ ຊາດດຽວກັນ ຖ້າໄປໃນຖືທີ່ແບບວ່າ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຕໍແຫຼ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ສ້າງພາບ ບໍ່ມີເພິ່ນບໍ່ຢາກສະໜັບສະໜູນເຈົ້ານະ. ບໍ່ແມ່ນຊຸເຈົ້າຊິເຮີຄົນທີ່ FC ນະ ບໍ່ແມ່ນຊຸເຈົ້າຊິເຮີຄົນເຫັນດີກັບຊຸເຈົ້າ.
น้องเขาก็มาชี้แจงแบบนี้นะคะ ก็คือว่าน้องเขาไม่ได้ด่าคนไทยทุกคนนะคะ แต่น้องเขาด่าเฉพาะคนที่เป็น FC นะคะ คนที่เป็น FC คนไทยของน้องหล้า ลำตะคอนนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็น FC คนไทย เขาก็เป็นคนไทยนะคะ น้องจะด่าใครต้องดูให้ดี และก็ไปตอบเฉพาะคอมเมนต์ที่เขามาด่านั่น อย่าไปพูดรวมว่า FC คนไทย เพราะคนไทยมีหลายล้านคน เพราะคนไทยมีหลายล้านคน และพี่ๆ FC คิดว่ายังไงคะ คำชี้แจงของน้องเขานะคะ คำชี้แจงของน้องเขา พี่ๆ FC คิดว่ายังไงคะ สามารถตอบคอมเมนต์มาใต้คลิปนะ ก็สำหรับน้องตรีเอง การพูดแบบนี้ การไปด่า FC แบบนี้ น้องตรีว่าไม่สมควรแม้แต่จะทำคลิปออกมาตอบโต้แบบนี้เลยนะคะ ทำคลิปออกมาแบบนี้ มันก็ยิ่งบานปลายไปยิ่งเรื่อยๆ แค่น้อง ถ้าความรู้สึกของน้องตรีเนาะ ให้น้องออกมาขอโทษซะนะ ให้น้องออกมาขอโทษแล้วเรื่องมันก็จะจบ ถ้าคุณไม่ชอบใครบางคน หรือว่าไม่ชอบ อย่างเช่น น้อง ล่าลำตะคอนใช่ไหมน้องเขาไม่ชอบใช่ไหม น้องเขาก็บล็อกไปก็ได้นะน้องเขาก็บล็อกไปก็ได้หรือว่า ถ้าคุณไม่ดูมันก็ไม่เด้งขึ้นมานะคะถ้ามันคุณไม่ดูช่องเขามันก็ไม่เด้งขึ้นมานะถ้าคุณไปกดดูมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแถวเป็นแถวก็อย่าไปดราม่ากันเลยก็ยินดีกับน้องเขาซะถือว่าเป็นโชคที่ดีที่น้องเขาได้มาอยู่วงเพชรลำเพลินได้มาอยู่กับคนไทยที่ใจดีมีอนาคตที่ดีนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับน้องตีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็แสดงความดีใจกับน้องสาวล่าลำตะคอนด้วยก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะเรื่องหน้าเบื้องหลังทุกคนมีอดีตแต่ไม่ควรขุดคุยเรื่องของเขาขึ้นมาพูดแต่ไม่ควรขุดคุยเรื่องของเขาออกมาวิจารณ์นะ นั่นแหละคนเราทุกคนมีอดีตกันหมดทุกคนไม่มีใครหรอกจะขาวสะอาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะสำหรับความคิดเห็นของน้องตีนะเดี๋ยวดูคลิปต่อไป
คิดมีสมองเป็นของตัวเองเขาจะบ่ฟังเพ้อเขาจะบ่เซอเพ้อเขาจะใช้วิจารณญาณในการตัวเองเพื่อตัวเองรับส้ม เบิ่งกันยาวๆนะ เบิ่งกันยาวๆคนไทยหลายคนกับสลาดคนไทยหลายคนกับ ดีและก็คนไทยบ่แม่นจะ เป็น FC สาวล่าเมื่อทุกคนไปคิดไม่เด้อ FC สาวล่าลาบะคอน FC ลาเป็ดน้อยนะ ไปคิดไม่ อย่าไปลงว่าคนไทยทุกคนจะมักอีลา และไก่อย่าไปหาเป้าประกาศว่าสาวล่าดังไปทั่วโลกแล้วลาเป็นหน่วยดังไปทั่วโลกแล้ว เป็นผู้ใดแล้วผู้ใดลาเป็นหน่วยดังไปทั่วโลกแล้ว เป็นผู้ใด จักเลยว่าเป็นเพ้อ ดังในเฉพาะวงแบนของคือเจ้า นะ จุดสิประกาศว่า เขาดังทั่วประเทศแล้วเขาขึ้นห้องเพลงได้มาไล่30,000 บาท เหรอ ได้มาไล่30,000 บาทแล้วดังเลยเหรอแม้แต่ซาร่ายังโบออกมาเว้าตอบโต้ค่อยเลยว่ามันเป็นความจริงหรือว่าเป็นความจริงในสิ่งที่ค่อยเว้าไป นะ สิเป็น FC คนคนหนึ่งเนี่ยเราต้อง ติดตามคนคนหนึ่งมาตั้งแต่ ต้นตั้งแต่ยาวๆหลายๆปี นะ โมเมนต์มาเห็นเพลงว่าผ่านมาจากอาทิตย์ละนี่2 อาทิตย์2 อาทิตย์ปลายเนาะ โมเมนต์เห็นเพียง2 อาทิตย์จุดเจ้าห้าวฮอดสมอง โมเมนต์เห็นเพียง2 อาทิตย์จุดเจ้าเอาเข้าฮอดสมองเลย ค่อยบ่ได้เว้าคนไทยเบิดทุกคนค่อยสเว้าคนไทยเฉพาะคนที่ติดตามอีลา คนไทยมีบ่หลายล้านคน เฮ็ดทำนองเฮ็ดดนตรีเฮอเนาะเฮ็ดดนตรีเฮอแล้วอะไรบ่ได้จ่ายเงินเขา ນັກຮ້ອງຫຼາຍຄົນເຂົາອອກມາເວົ້າ ທີ່ເຂົາບໍ່ເວົ້າພຽງເພາະວ່າເຂົາຍັງໃຫ້ກຽດເຈົ້າຢູ່ ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າເຂົາຮູ້ສ່ຳຂ້ອຍຫຼາຍບໍ່ນະ ແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງດຣາມາວ່າຂ້ອຍເວົ້າແຕ່ຄົນໄທຫຼາຍສິບລ້ານຄົນ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າ FC ສາວຫຼ້າບໍ່ຮອດແສນເທົ່ານັ້ນ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ລວມຄົນໄທ ຂ້ອຍກໍຮັກຄົນໄທຄືກັນນະ ແຕ່ມັນຊິມີບາງຈຳພວກທີ່
นางบอกว่านางไม่ได้รวมคนไทย แต่เป็น FC คนไทยนะคะทุกคน โอ้โห นางบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละค่ะ
ບໍ່ໄດ້ລວມຄົນໄທ ຂ້ອຍກໍຮັກຄົນໄທຄືກັນນະ ແຕ່ມັນຊິມີບາງຈຳພວກທີ່ຄິດເອງບໍ່ເປັນ ມີຄົນອື່ນຍຸ ຄົນອື່ນແຍ່ ແລ້ວກໍເອົາມາເວົ້ານະ ບໍ່ໄດ້ເໝົາລວມຄົນໄທນະ ຝາກແຕ່ສ່ຳນີ້ນະ ຖ້າຫຼ້າເວົ້າວ່າຂ້ອຍເວົ້າບໍ່ແມ່ນຄວາມຈິງ ຫຼ້າມາຕອບຂ້ອຍໄດ້ ຫຼ້າມາຕອບໂຕ້ຂ້ອຍໄດ້ ເພາະວ່າຕອນນີ້ໃນ FC ເຈົ້ານີ້ມາດ່າຂ້ອຍແບບໄຮ້ສາລະເກີນໄປລະ ດ່າຂ້ອຍໄຮ້ສາລະເກີນໄປລະ ດ່າແບບບໍ່ມີເຮີເພີມາເວົ້າພີ້ລະເລີຍ ບໍ່ເຮີເພີມາເວົ້າແຕ່ FC ຄົນທີ່ເຈົ້າມັກເລີຍ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ຄົນອື່ນມັນຕ້ອງມີຄວາມເຫັນຄິດຕ່າງນະ ຂ້ອຍຝາກແຕ່ສ່ຳນີ້ ແລະກໍບໍ່ໄດ້ດ່າຄົນໄທທົ່ວປະເທດ ບໍ່ໄດ້ດ່າຄົນໄທຫຼາຍສິບລ້ານຄົນນະ ຂ້ອຍກໍມີພີ່ນ້ອງຢູ່ໄທ ມີຄົນຮູ້ຈັກຢູ່ໄທຫຼາຍນະ ສະເພາະ FC ສາວຫຼ້າເດີ້ ຝາກແຕ່ສ່ຳນີ້ທຸກຄົນ.
นั่นแหละค่ะทุกคน น้องเขาก็พูดว่าเฉพาะ FC สาวหล้า และขอถามน้องคืนว่า FC สาวหล้าเข้าไปด่าน้องหมดทุกคนเลยเหรอ น้องถึงไปด่า FC เขา พูดถึง FC น้องหล้าลำตะคองก็เยอะนะ ไม่แค่แสนแสนคนนะ เยอะกว่านั้นอีกนะ เพราะว่าแต่ละเวทีที่น้องไปขึ้นได้รับการต้อนรับจากพี่น้องชาวไทยอย่างอบอุ่นแบบเต็มเวทีนะคะ ถ้าพูดถึงว่าอะไร พวงมาลัย 30,000 คิดเอานะ พวงมาลัย 30,000 เป็นเงินลาวเท่าไหร่ 30,000 หมื่นละ 6 ล้าน 3 6 18 18 ล้านนะ เอาคิดต่ำๆ ไม่ว่าไม่ถึง 18 ล้าน ร้องแค่ครั้งเดียวได้เงิน 18 ล้าน แล้วจะไปหาที่ไหนได้นะ ถ้าพูดถึงพวงมาลัยคืนเดียว 30,000 นั่นแหละ และทีนี้การที่น้องต้อนรับจากพี่น้องชาวไทยอย่างเหนียวแน่นและอย่างอบอุ่น สำหรับสาวลาวเอง หรือว่าสำหรับน้องตีเอง เห็นแล้วน้องตีก็แบบดีใจ อบอุ่นใจ แล้วก็ภูมิใจแทนน้องเขานะ สำหรับตีเอง เพราะว่าคนไทยให้การต้อนรับสาวลาวแบบอบอุ่นมากๆนะ ทั้งที่ว่า เคยเป็นนักร้อง บอกได้เลยว่าเคยเป็นนักร้องอยู่ลาวอยู่แล้ว แต่การเคยเป็นนักร้องในลาวอยู่แล้ว การขึ้นเวทีใหญ่นะ ใหญ่ๆ นี่ก็ยากที่จะมีแบบคนเยอะแยะมากมายมามองเราเพียงแค่คนเป็นหมื่นเป็นแสน มามองเราแค่คนเดียวที่เราร้องเรารำนะ มันก็เป็นความภาคภูมิใจอยู่แล้วนะ เราสามารถถ่ายทอดความสุข ความสุขหรือว่าบทเพลงต่างๆ ให้กับผู้ฟังได้มีความสุข ก็คือความสุข ความดีใจของน้องนะ ก็สำหรับตีเองนะ ความรู้สึกของตีเองนะ นั่นแหละค่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งน้องเขาว่า น้องเขาไม่ได้ด่าคนไทย แล้วเขาคิดได้ยังไงว่าเขาไม่ได้ด่าคนไทย ก็ FC ก็เป็น FC คนไทยก็ด่าคนไทยอยู่แล้วนะ สำหรับตีเองนะ ลองว่าด่าคนลาวอะ ก็โดนด่า ถ้าน้องจะด่าว่าอย่างนั้นนะ FC คนไทยด่า FC คนไทย แล้ว FC คนไทยคนนั้น น้องต้องอ่านคอมเมนต์เขา เขาคอมเมนต์มาว่ายังไง แล้วน้องก็ตอบเขาไปเลย น้องก็ตอบเขาไปเลยว่า เออ คอมเมนต์อย่างนี้แบบ มีคนมีบอกน้อง น้องมีตอนหนึ่งน้องเขาบอกว่า มีคอมเมนต์หนึ่งมาพูดเขาว่า มีคนคนหนึ่งมาพูดให้เขาว่าหน้าตาไม่ดี หน้าตาไม่สวยเนี่ย ประมาณนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ น้องก็ไปตอบโต้คนนั้น แต่น้องอย่าพูดรวมและก็อย่าเหมารวม น้องอาจทำให้คนอื่น อย่างน้องอาจทำให้คนอื่นเขาได้รับผลกระทบนะ ได้รับผลกระทบ น้องด่าแบบนั้น ด่ารวมแบบนั้น ใครๆ เขาก็เข้าใจผิดอยู่แล้ว ใครๆ เขาก็จะเข้าใจอยู่แล้วว่าด่าคนไทยนะ สำหรับพี่เอง พี่ฟังพี่ก็เหมือนว่า เอ้า น้องก็ทำไมถึงพูดแบบนี้ ถ้าจะด่าก็ด่าเฉพาะตอบคอมเมนต์ที่น้องได้ไปอ่านแล้วก็ได้มาพูดนะคะ น้องก็ต้องตอบตรงนั้น ตรงประเด็นที่เขาถาม ที่เขาพูดมาแล้วน้องก็ตอบเขาไปนะ ถ้าน้องจะออกสื่อ แต่ว่าการที่น้องมาขุดค้นเรื่องอดีตของคนอื่น มาพูดออกสื่อ มาพูดวิจารณ์ มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง เรื่องนี้อาจไม่จบสวย อาจไม่จบสวยนะ น้องไม่เชื่อรอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็มาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คลิปนี้ยาวมากกว่านี้ คลิปนี้ยาวประมาณ 15 หา 16 นาทีนะคะ แต่ว่าน้องตีตัดออกในช่วงที่น้องเขาวิจารณ์ เอาเรื่องประวัติความเป็นมาของน้องสาวลาลำตะคอนมาพูด มาวิจารณ์ให้คนส่วนใหญ่ได้ฟัง น้องตีเลยตัดออกนะคะ ถ้าใครอยากฟังคลิปเต็ม อยากดูคลิปเต็มก็สามารถไปที่ช่อง YouTube น้องเขาได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็บายบายค่ะ